อันนี้เป็น เป็นที่คนทำกันมากเลยสามเดือนคำว่าสามเดือนไม่ใช่เป๊ะนะ ผมจะบอกงี้ณวันที่หนึ่งมกรา
สมมติหนึ่งมกราอ่ะฮะ
โรงงานโรงงานอ้อยเขาเปิดหีบ
ครับ
หีบอ้อยเราได้กากอ้อยมาวันที่หนึ่งมกราเนี่ยเขาเปิดเขาเปิดธันวาเราได้มาหนึ่ง
ฮะ
แล้ว กากอ้อยได้ใหม่ ใหม่เลย แล้วเราก็ไปได้มูลสัตว์ที่ใหม่อีก
อืม
อ่ามูลสัตว์ ที่ที่ใหม่ก็หมายว่าเอ่อเพิ่งจะตากแห้งมาเนี่ยใหม่แต่เราเรียกว่าใหม่ ได้ใหม่มาเจอกันเนี่ยสามเดือนไม่ใช่แล้ว
ต้องเป็น
ต้องเป็นสี่
ต้องเป็นสี่อ่าโอเค
อ่า ทีนี้ถามว่าเอ้ยแล้วมึงเอาอะไรวัดนะมันจะต้องไม่ย่อยไม่อะไรเลยบอกว่าพอมันเข้าเครื่องวัดเนี่ยมันเข้าเครื่องที่เขาไปวิเคราะห์เนี่ยเขาเรียกว่าความย่อยสลายไม่สมบูรณ์
อือฮึ อืม
อ่าความย่อยสลายไม่สมบูรณ์เนี่ยพอใส่ลงไปในดินปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดการย่อยต่อพอย่อยต่อในต้นไม้มันจะถูกมันจะดึงไนโตรเจนเข้าหาตัวมันจะย่อยตัวต้นไม้จะเหลืองก่อนอันดับแรกมันใส่แล้วไม่เห็นปุ๊บปั๊บไง
อืม
คนก็จะไม่ชอบ
อืม
อ่าแต่คนทำมันต้องรู้อ้าวทีนี้ พอปลายปีอย่างเงี้ยกากอ้อยไปดูที่มันกองไว้ตั้งแต่เดือนมกรา
ฮะ
วันนี้มันเก่าแล้วอันนี้เดือนครึ่งก็ได้แล้วครับ
อ๋อแสดงว่าเวลาไม่แน่นอน
อ่าใช่
มันขึ้นอยู่กับว่าความแห้ง
ที่ไร่อ้อยมา
มันมันขึ้นอยู่ขึ้นอยู่ว่าอะไรที่เก่าอะหมักไหว
ความชื้น อือฮึ
อ่าอะไรที่ใหม่อะหมักนาน
ใช่
แล้ววัตถุดิบก็ไม่เหมือนกันอีก กากอ้อยสังกะโพด ขี้เลื่อยแกบ ไอ้พวกเนี้ยเขาเรียกว่าวิชาการเขาเรียกว่าพวกลิกนินพวกเดชเลโชอะไรพวกเนี้ย
อือฮึอือฮึ
มันห่าง มันต้องใช้เวลาหมักที่เกินสามเดือนอีกแน่เห็นไหมมันมันไม่ใช่แล้วเพราะงั้น
อืม มันไม่ใช่เรื่องเดียวมันมันหลายหลายหลายศาสตร์
มันไม่ใช่แล้ว ทีแรกก็ทีแรกก็เข้าใจอย่างนั้นแหละไปก็อ๋อสามเดือนอ๋อ
อืม สามเดือนอ๋อโอเค
แต่พอไปเปลี่ยนวัตถุดิบอ้าวมันไม่ใช่แล้วสามเดือนตายแล้วหรอมือไปล้วงเอาตายยังร้อนอยู่อะไรเงี้ยอ๋อพอไปค้นไปลึกๆไปอ๋อ อาจารย์เขาเขียนไว้หมดนะอาจารย์มหาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยเขาจะวิจัยไว้ทุกตัวเลยนะอินทรีย์วัตถุในบ้านเมืองแล้วเนี่ยตัวนั้นใช้เวลาเท่านี้ตัวนี้ใช้เวลาเท่านั้นอะไรเงี้ยเออเราก็เข้าใจไงเข้าใจพอจะเข้าใจเรื่องพวกนี้บางทีก็เออมันต้องทำนะเพราะเราไม่ได้เรียน
อืม ต้องทำ ใช่ ผมเรียนมาผมก็ต้องทำดิผมก็ไม่เข้าใจหรอก
ไม่ได้เรียน เออพอถ้าทำแล้วมันก็จะตอบคำถามได้